คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลาง ในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชค โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจากละออง channel ค่ะ
ค่ะ ก็ขอสวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้ก็แอดก็เพิ่งมาจากงานขาวดำนะคะ ท่านผู้ชม ก็เมื่อตะกี้นะคะ ตอนไปงานขาวดำนะคะ ก็ได้เจอกับคุณป้าฝันแม่นนะคะ ที่แต่ก่อนนะคะแอดก็เคยทำคลิปของคุณป้านะคะ เป็นปีหรือ 2 ปีที่แล้วนะคะ ท่านผู้ชม แอดก็เพิ่งเจอคุณป้าอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาถามตัวเลขความฝันของคุณป้าฝันแม่น มาฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณป้าฝันแม่นพร้อมกันเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้ก็ได้มาเจอกับคุณป้าฝันแม่นนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนแอดก็เคยทำคลิปของคุณป้าฝันแม่นนะคะ แต่ว่าพักหลังๆ ก็ไม่ค่อยได้เจอกับคุณป้านะคะ วันนี้ก็ได้มาช่วยอุดหนุนคุณป้าเนาะ คุณป้าสวัสดีค่ะ คุณป้า ขายอะไรคะคุณป้า ขายอะไรคะ
ขายข้าวโพดจ้า
อ๋อ ปลูกเองบอกคุณป้า โอ้ คุณป้าขยันจังเลยเนาะ
จ้า
นี่นะคะ ก็ขายดิบขายดีเลยเนาะวันนี้เนาะ
นโยบาย
อ๋อ สามถุง 50 เนาะป้าเนาะโอ้ย
สามถุง 50 จ้า
นี่นะคะ ท่านผู้ชม คุณป้าก็เป็นแม่ค้าขายข้าวโพดต้มนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้ได้มาเจอกับคุณป้าพอดีเลยเนาะ
ก็ใช้ยำดักเจ
นี่นะคะ นี่แอดก็ช่วยอุดหนุนคุณป้า เอาถุงเดียวกินไม่หมดหรอกคุณป้า จ้า ไอ้งวดที่ผ่านมาโชคดีไหมคะคุณป้า
ได้ 666 สามตัว
โอ้ ซื้อ 666
แล้วก็ 05
อ๋อ เพราะว่ามันออก 669 เนาะ
มันก็ออก 669
โอ้ ป้าซื้อ 666
666
อ๋อ และ 05 ก็ถูกเลยค่ะคุณป้า 50
ก็ไม่ได้ซื้อ มัวแต่วิ่งเรื่องที่ชน
อ๋อ เพราะว่า โอ้ คุณป้าวันก่อนก็เนาะ
โอ้ ก็ลูกรถชน
อ๋อ ลูกชายโดนรถชนเนาะ
โดนรถชนตาย
โอ้
จากนั้นก็จะเป็นการอ่านประวัติของ
ค่ะ
จ้ะ
ผู้วายชนม์ พอสังเขป
100,000
อ๋อ เก็บบัง
ย้อนที่ 100,000 ที่สัตว์นะ
อ๋อ
พรบกิจ
งวดที่ผ่านมาก็ได้ 50 มาเหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้ 05
ก็ได้ 05
แล้วก็ 666
แล้วทำไมไม่ซื้อ 0550 คะคุณป้า
มาซื้อลอตเตอรี่ 05
ซื้อลอตเตอรี่ 05 แต่ว่าเลขล่าง
50 บ่กลับ
สองตัวก็ออก 50 เนาะ
โอ้
โอ้ ก็เลยไม่โชคดีใช่ไหมคะ
นั่นแหละ ไม่โชคดีเลย
อ๋อ จ้ะ จ้ะ
ไม่มีดวงนะ
แล้วงวดนี้โชค ไหนงวดนี้ฝันหรือยังคะคุณป้า
งวดนี้ก็ฝัน 86 68
โอ้ฝันว่ายังไงคะคุณป้า
ฝันว่าหามน้อยมาบอกนั่นแหละ
โอ้คือคุณป้าก็เพิ่งสูญเสียลูกชายไปไม่กี่วันเนาะคุณป้าเนาะอ๋อ
สูญเสียตอน
วันที่เท่าไหร่
20เอง
อ๋อ
วัน20 กันยา
20 กันยาเนาะ
นั่นแหละทำบุญกำลังเสร็จ
อ๋อคือลูกชายของคุณป้าเนาะลูกชายของคุณป้าถูกรถชนตายอยู่ที่ชลบุรีใช่ไหมคะ
นั่นแหละชลบุรี
อ๋อคุณป้าก็ได้สูญเสียลูกชายไปอย่างไม่คาดฝันนะคะท่านผู้ชม ลูกชายก็ทำงานอยู่ที่ชลบุรีเนาะ
ทำงานโรงงาน
อ๋อทีนี้ถูกรถชนตายนะคะก็เลยเพิ่งทำบุญเสร็จไม่กี่วันเนาะคุณป้าเนาะ
เขามาบอกตอนแรกก็05 666
อ๋อคือลูกชายมาเข้าฝันบอกใช่ไหมคะ
นั่นแหละมากอดร้องไห้
โอ้ตอนนั้นแกเสียแล้วใช่ไหมอ๋อเสียแล้วทีนี้ลูกชายมาเข้าฝัน
มาหาแม่
อ๋อคือลูกชายเพิ่งเสียเสร็จทีนี้ก็มาเข้าฝันคุณป้าบอกตัวเลข
บอกตัวเลขบอกว่างวดนี้ออกบน666ล่าง05
บน666ล่าง05
นี่แหละมันออก669
โอ้ทีนี้ล่างก็ออก50เนาะคุณป้าเนาะ
จ้า
โอ้เขาก็บอกถูกนั่นแหละเนาะป้าเนาะแต่ว่า
เราก็มัวแต่อยู่ชน
อ๋อมัวแต่ยุ่งอยู่
มัวแต่ยุ่งอยู่เอาลอตเตอรี่ใบเดียว05
อ๋อค่ะค่ะแอดก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะเพราะว่าวันนั้นแอดไม่ได้ไปแอดก็ไปเฝ้าพ่อที่โรงพยาบาลเนาะก็ได้ไปช่วยบุญแล้วแหละฝากไปกับพี่ชายใช่เพราะว่าพี่น้องเราป้าก็เป็นญาติด้วยกันนามสกุลด้วยกันเนาะใช่แอดก็นามสกุลเชื้อฉลาดเหมือนกับคุณป้าคุณป้าชื่ออะไรเนาะ
ชื่อยายรำไพเชื้อฉลาด
อ๋อยายรำไพเชื้อฉลาดแอดกุลเดียวกันก็เป็นญาติกันนะคะ
เชื้อฉลาด
ค่ะก็วันนี้ก็ได้มาเจอกับคุณป้าพอดีเนาะ
โอ้ย
โอ้ยคุณป้าแล้วงวดนี้ฝันว่ายังไงคะคุณป้า
นี่ฝันว่าเขามาบอก86
ฝันว่าลูกชายที่เสียเนาะเพิ่งเสีย
อ๋อจะถูกหรือผิดเหมือนจุดก่อนก็ไม่รู้เด้อ
บอก86เม็ดเดียวใช่ไหมคะ
เม็ดเดียว
โอ้ก็ไม่แน่เผื่อว่าลูกเขาสงสารแม่เนาะเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ดูแลแล้วเนาะ
เขาไม่ได้อยู่ดูแลแม่
เขาอยากจะให้โชคกับคุณแม่เนาะใช่คุณป้าบางทีลูกเขาเป็นห่วงเขาอยากให้โชคเนาะ
เป็นห่วง
8668เม็ดเดียวเน้นๆนะคะจากคุณป้าฝันแม่นนะคะท่านผู้ชม
ผิด
ผิดถูกอย่าว่ากันนะคะก็ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกอะไรเนาะป้าเนาะ
ด้วย666มันไอ้96มันไปหักคอ
ใช่ถ้าหักคอเป็นเลข9ก็คงจะได้เนาะ
คิดอยู่ว่า66มันอาจจะเป็น9อยู่ในนี้มั้งเนาะทำไมไม่เอา9ใส่มั่งบ้าง
เนาะคุณป้าโอ้ยเสียดาย
ใต้ดิน
มัวแต่วิ่งเต้นเรื่องลูกชายเนาะก็เลยไม่มีเวลาหาซื้อตัวเลขเนาะที่จริงเขาก็บอกถูกเนาะ0550นะ
ข้าอยู่ก็เขาไปบอกนายเจริญอีก 50
โอ้ ไปบอกคุณ
บอกน้าเขาอีก
คุณน้าเขาเนาะ
น้าเขา
น้าชาย
น้องแม่น่ะ
อ๋อ นั่นแหละ น้าชาย
น้าชายเขาน่ะ
50
แล้ว 50 เป๊ะเลย
แล้วคุณน้าเขาถูกไหมอะ
เขาไม่มีเงินซื้อ
โอ้ เขาไม่มีเงินซื้อ อุ้ย ทำไมไม่บอก FC ช่องละอองบ้างเนาะ จะได้มีเงินซื้อเนาะ
มันเมา น้าเจริญมันเมา
ไม่ เผื่อว่าเขามาบอกถูกจะได้มีเงินซื้อ แล้วก็ได้ทำบุญให้น้องเนาะ ใช่ ได้ร่วมกันทำบุญให้น้องเนาะ อ๋อ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ สำหรับตัวเลขของคุณป้าฝันแม่นนะคะ ลูกชายที่ถูกรถชนตายนะคะ มาเข้าฝันแล้วก็บอกตัวเลขนะคะ 8668 เม็ดเดียวเน้นๆ นะคะ ท่านผู้ชม ถ้าชอบก็จัด ไม่ชอบก็ผ่าน ไม่ว่ากันนะคะ แต่แอดเชื่อว่าลูกชายจะมาให้โชคเนาะป้าเนาะ อ๋อ เพราะว่า
เผื่อเขาให้โชคเนาะ
ใช่ เขาสงสาร เห็นไหม คุณแม่เขาก็ขายข้าวโพดต้มเนาะ ปลูกเองขายเองนะคะ ท่านผู้ชม คุณป้าก็ยังคงขยันอยู่เหมือนเดิมนะคะ เนี่ยนะคะ คุณป้า วันก่อน FC เขาถามหานั่นแหละ
บอก
เขาว่าแอดทำไมไม่ไปหาคุณป้าฝันแม่นนะ ที่แอดเคยทำคลิปแต่ก่อนเนาะ
โอ้ เสียดาย
โอ้ย เป็นปี 2 ปีแล้วมั้ง
ตองหกนะเนาะ โอ้ยเนาะ
อุ๊ย ใช่ ใช่
หก ค่ะ เสือกไปหักคอเป็นเก้าเนาะ
โอ้ย เสียดายเนาะป้าเนาะ
ลอตเตอรี่ซื้อไม่ถูกเลยเนาะ
จะงวดนี้จัดไหมคะคุณป้า เพราะว่าเม็ดเดียวเองอะป้าเนาะ
ว่ะ นี่เม็ดเดียวเอง
ก็ให้ FC ลองพิจารณาดูเนาะป้าเนาะ ถ้าชอบก็ตาม
เผื่อเนาะ เขาให้โชคนะ
ใช่ ชอบก็จะตาม ไม่ชอบก็ผ่าน ไม่ว่ากันนะคะ ค่ะ วันนี้แอดก็ขอบคุณคุณป้ามากๆ นะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้กับ FC ช่องละออง channel นะคะ ขอบคุณป้ามากค่ะ ก็ขอให้ตัวเลข
จ้า
ขอตัวเลขของคุณป้าเข้าปังๆ เนาะ จะได้ช่วยกัน
จ้า จ้า
ร่วมสมทบทุน แล้วก็ทำบุญให้กับ
บุญให้เขา
ลูกชายของคุณป้าเนาะ
จ้า จ้า
ค่ะ ขอบคุณป้ามากค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ